ครับ สวัสดีครับปิยพลรถบ้านนะครับ วันนี้พามาดูมาชมนะครับ กับเจ้าโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์ตอนเดียวนะครับ สวยสะอาดเลยคันนี้นะครับ เดิมบางนะครับ ไม่มีแอร์นะครับพวงมาลัยธรรมดาด้วยนะครับ ไม่มีแอร์พวงมาลัยธรรมดา เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีเต็ม เดือนใหม่ขึ้นครบนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ปีสามแปดครับผม เสียงเพราะๆเลย อ่าติดเครื่องฟังเสียงอยู่นะครับ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับอ่ารถไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ไม่มีพ่นไม่มีไอ เอกสารพร้อมโอน สนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง สาม แปด นะครับ รถจอดอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ รถจอดอำเภอเมืองขอนแก่น อยากวิดีโอคอลดูรถนะครับ ก็ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง สาม แปด นะครับ หรือเบอร์โทรอีกเบอร์หนึงก็ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ห้า หก แปด แปด ห้า สาม นะครับ รีบมาก่อนนะครับพาช้าก็อดเหมือนเดิมนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ หายากครับไมตี้หัวเดียวนะครับ